全主砲、なぎ払え。
สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอดมิน AK47 และนี่คือรายการ AK Show TOY และที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือ AGP Armor Girl Plus นะครับตัวเรือรบ YAMATO นะครับ ก็เป็นสินค้าที่แรงมากนะฮะ เล่นเอา webmaster ของเรา หมดตังค์กันเลยทีเดียว <laughs> นะครับ แต่ก็เขารักเขาชอบของเขานะฮะ ก็เลยขอโอกาสยืมมารีวิวให้เพื่อนๆชาว AK Show TOY ได้ดูกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าข้างในเป็นยังไง จะ สมราคาไหม ไปดูกันเลยเร็วๆ ของแรงเอาละครับนี่คือสินค้า AGP คันโคเระ YAMATO นะครับ เรือรบ เขาว่าเป็นเรือรบที่ใหญ่มากๆ ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะฮะ ก็ออกมาเป็นสินค้านะฮะสาวน้อยน่ารักนะฮะตามสไตล์ญี่ปุ่นเขาอะไรไม่รู้จับทำน่ารักได้หมดนะฮะ มาว่าแล้วแกะกล่องกันเลย กล่องซีลมาโหกี่ชั้นวะเนี่ย ตัวนะครับ ของแถมเยอะมากตาลายเลยนะฮะ มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวสลัก ยึดกับพวก stand นะฮะ ปืน ใหญ่สะใจดีนะฮะ อันเท่าฝ่ามือเลย เกือบจะฝ่ามือแล้วเนี่ย นะฮะ มีปืนสองชุดนะฮะ ขยับได้นะฮะมีจุดขยับทั่วเลย น่าสนใจนะฮะปืนขยับได้นะทุกกระบอกเลย มีล่มนะครับ เป็นเกือบจะเคลียร์ใส่แล้ว นะฮะ มีหน้ามาให้1 2 3แบบนะฮะแล้วก็มือเปลี่ยนอีก1ชุดตามคู่มือนะครับแล้วก็มีขาตั้ง คือตัวมันคงยืนอยู่ไม่ได้นะฮะ ถ้าว่ากันตามตรงเลย ยืนลำบากแน่ก็ต้องมี stand มาให้รู้สึกจะใช้2แกนเลยนะฮะ2แกนเลย แกนมาให้2อันเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับกล่องนี้นะฮะ อ่ะก่อนอื่นเลยขอพูดถึงจุดขยับก่อนนะฮะก็ตามสไตล์จริงๆก็ของบันไดครับก็เจ้าเดียวที่ทำ SSF Figuarts แหละครับเทคโนโลยีบางอย่างก็สืบทอดกันมานะฮะ เนี่ยครับจุดขยับต่างๆเหมือนกันเลยเหมือน SSF อุ้ยล่วง ชิ้นส่วนผมถอดได้ถอดเปลี่ยนได้นะฮะ ลืมบอกไปถอดเพื่อเปลี่ยนหน้าได้ ใช่ เนี่ยหน้าที่สำรองมาให้3ชุดนะฮะ ก็อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังทีนี้มาดูเรื่องจุดขยับกันต่อ นะฮะ สามารถโพสท่าได้ค่อนข้างโอเคครับเยอะดีองศากว้างนะครับจอย2ชั้น เนี่ยครับ จอยด้านมันมีจอยด้านในอีกนะฮะ จอย2ชั้นแต่อย่าไปขยับมากฮะอาจหักได้ค่อนข้าง แกนค่อนข้างสั้นนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างเปราะบางพอสมควรเลยนะครับเปลี่ยนมือนี่เหมือน Figuarts เลย นะครับตรงนี้ระวังนิดนึงแกนบางมากนะฮะถ้าออกแรงปุ๊บหลุดจากเบ้างานยาวเลยนะฮะซ่อมกันยาวเลยระวังด้วย ตัวงานไม่ได้ดูเหมือนจะไม่ได้เน้นความคงทนนะครับอันนี้พูดกันจริงๆเลยคือเหมือนเน้น detail แล้วความสวยงามยามตั้งโชว์ซะมากกว่านะฮะ ถึงเอามีลงสี เลอะด้วย เสียดายขาดำเลยอะ เนี่ยแถวๆเนี้ย นะฮะเดี๋ยวเอา ไอ้สเต็กคลีนนะฮะเช็ดได้นะครับพวกรอยดำจากโรงงานนะครับ เดือย2รูข้างหลังไว้สำหรับประกอบกับ ไอ้ Action Base ของเขา นะฮะ ผมขยับได้นะฮะมีจอยอยู่ มีจอยกลมอยู่ นะฮะ โอเคเลยทีเดียว โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เหมือนกับ SSF Figuarts ทุกอย่างเลย
ถ้าให้พูดถึงเรือรบ YAMATO เนี่ยก็ คงจะใช้เวลาคลิปนี้เป็นเกือบจะชั่วโมงเลยก็ได้นะเพราะว่าเรื่องราวของเรือรบลำนี้ ค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการยาวยืดสมกับเป็นเรือธงของญี่ปุ่นยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเอาเล่าแบบคร่าวๆสั้นๆไปไวๆเลยนะฮะเรือรบ YAMATO เนี่ยเป็นเรือประจันบานขนาดยักษ์ตั้งตามชื่อ YAMATO ซึ่งเป็นจังหวัดโบราณในแผนที่เก่าของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมันมีเรือฝาแฝดอีกลำหนึ่งก็คือมูซาชิกับ YAMATO เนี่ยสองลำเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็จมลงในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2ช่วงท้ายๆนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะปฏิบัติการฆ่าตัวตายเทนโก อันนี้ใครสนใจก็สามารถไป search ดูได้ใน Google นะฮะ คือเขามีลงไว้ลึกมากนะในเรื่องของยุทธการในครั้งนั้นนะฮะ อันนี้ก็จะพูดถึงความ ว่ากันว่าเนี่ยเหมือนกับเป็นป้อมปืนเคลื่อนที่บนน้ำนะฮะเพราะว่าติดตั้งอาวุธไว้เยอะมากนะครับเอาเล่าแบบ เขาเรียกว่ากาง fact sheet กันอ่านให้ฟังเลยนะครับ ยุทธภัณฑ์ของเรือรบ YAMATO เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยปืนเรือขนาด 46 เซนนะครับหรือ 18.1 นิ้วนะฮะซึ่งเป็นปืนขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยติดตั้งมาในสารบบเรือรบของญี่ปุ่นเลยนะโดยเรือรบ YAMATO เนี่ยสามารถยิงกระสุนระเบิดแรงสูงหรือกระสุนเจาะเกราะได้ไกลถึง 42 กิโลเมตรเชดโคตรไกลหมู่ปืนรองนะฮะอันนี้เมื่อกี้เนี่ยคือปืนหลักนะฮะแล้วมีหมู่ปืนรองอีกนะฮะปืนขนาด 155 มิลลิเมตรนะฮะ 12 กระบอกติดตั้งป้อมปืน3กระบอกจำนวน 4 ป้อมนะฮะ4 3 12 นั่นเองนะฮะและมีปืนขนาด 127 มิลลิเมตร 12 กระบอกติดตั้งป้อมปืนละ 2 กระบอกนะฮะก็ จำนวน 6 ป้อมนะฮะ 6 2 12 นะฮะ และยังมี โอ้ยเยอะ ปืนต่อต้านอากาศยาน 25 มิลลิเมตร 24 กระบอก ติดตั้งกลางลำเรือนะฮะ และมีการ modify ใหม่ในช่วงปี 1914 ถึงปี 1945 สำหรับสู้รบในสมรภูมิแปซิฟิกนะฮะ หมู่ปืนรองก็เปลี่ยนเป็นปืนกลขนาด 155 มิลลิเมตร 6 กระบอก ปืน 127 มิลลิเมตร 24 กระบอก และปืนต่อต้านอากาศยาน 25 มิลลิเมตร เพิ่มขึ้นอีกเป็น 162 กระบอกครับ โอ้โห อ่านแล้วยังเหนื่อยเลยนะฮะ ก็สมแล้วละที่เป็นเรือที่กินพลังงานมากที่สุดนะฮะ ในเกมคันคอเละเลย เพราะว่าอาวุธหนักจัดหนักจัดเต็มมากนะฮะ อย่างที่บอกครับว่ามันมีเรื่องราวรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังของสงครามเยอะนะฮะ อันนี้ถ้าผิดพลาดขึ้นมาก็เดี๋ยวโดนด่า เอาเป็นว่าใครสนใจศึกษาก็ ไปหาเอานะฮะ ใน Google มีเยอะแยะเลยนะฮะ ทั้งข้อมูลจากฝั่งญี่ปุ่นจัดฝั่งนิยมอเมริกันจัดอ่านแล้วก็ชั่งใจเอาแล้วกันนะฮะว่า อันไหนจริงอันไหนเท็จนะฮะ และด้วยความโด่งดังของเรือรบ YAMATO เนี่ย ก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยคลั่งไคล้กับเรือลำนี้มากนะฮะ เป็นทั้งโมเดลเป็นของเล่นถึงขั้นแบบสามารถเอามาทำเป็นภาพยนตร์นะฮะ ก็ภาพยนตร์สไตล์แบบเชียร์ญี่ปุ่นนะก็ญี่ปุ่นเป็นพระเอกนะจำได้เลย หนังเรื่อง YAMATO นะฮะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานเลยก็คือเรือรบอวกาศ YAMATO นะฮะเพิ่งได้ลงใน Super Robot War ภาคล่าสุดไปนะฮะ คือไออันเนี้ยไอเรือรบ YAMATO ที่เป็นเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยมันจะเป็น เรือรบอวกาศไปรบกันบนอวกาศเลยนะฮะคือเรือรบ YAMATO เนี่ยเป็นได้ทั้ง pop culture เป็นได้ทั้ง ผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆนะครับที่สื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นได้อีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจศึกษาเรื่องเรือรบ ก็ลองไป search ดูนะฮะใน Google นะครับ ขอย้ำเลยหรือไม่ก็ไปเดินไปที่ห้องสมุดแห่งชาติก็ได้ครับ หนังสือตำรามีหลายเล่มนะฮะ บอกเลยว่าตอนผมไปค้นข้อมูลสมัยเรียนเยอะมากนะฮะ ไอเรื่องเรียวเกี่ยวกับเรือรบ World War II นู่นนี่นั่น ยุทธการถล่มแปซิฟิกนู่นนี่นั่น คือถ้าเราเอาแต่จากหนังเนี่ย เราก็จะความของฝ่ายผู้สร้างหนังเรื่องนั้นๆนะฮะ อย่างอเมริกาสร้างก็จะอวยอเมริกันเต็มที่ ฝั่งญี่ปุ่นสร้างก็จะอวยญี่ปุ่นเต็มที่ แต่ถ้าคุณอยากได้ข้อเท็จจริงอ่ะ ผมก็ขอแนะนำให้คุณไปลองหาในหนังสือ หลาย ๆ เล่มมาประกอบกันนะครับ ก็ เสพประวัติศาสตร์อย่างมีวิจารณญาณประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ก็ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยครับกับสินค้าชิ้นนี้ครับ AGP Armor Girl Plus เรือรบ YAMATO นะฮะก็เป็นหนึ่งใน character จากคันไตคอลเลกชันที่ได้รับความนิยมที่สุด อีกหนึ่งตัวนะครับผม ก็สวยงามสมราคานะฮะ แพงมากจับแล้วมือไม้สั่นเลย <laughs> จริงๆก็ควรจะเอาไว้ตั้งในตู้โชว์นะฮะไม่ควรเอามาดัดเล่นบ่อยๆ เดี๋ยวข้อต่อมันจะหลวมเอานะฮะ เสียของหมด เอาไว้โชว์ไว้ อวดเพื่อนอะพูดง่ายๆ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้อ้ออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับทั้งรายการ AK Show TOY ตอนใหม่นะครับ น้องเบนรีวิวหนังทุกสัปดาห์นะครับ cast เกม Webmaster ตอนนี้ Webmaster เอาจริงแล้วนะครับ cast เซลดานะครับลั่นวาจาว่า cast จบแน่นอนนะฮะใครที่เป็นแฟนเซลดาก็ติดตามชมกันได้นะครับ รวมไปถึง กันพาทิพย์นะฮะโอตาคุแลนด์ตอนใหม่นะครับผมลองดูกันได้ครับผมสำหรับรายการที่อยู่ใน channel ของเรานี้นะฮะ สำหรับคืนนี้ก็ต้องขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ